เดี๋ยวแฟดชัวร์อ้าวไม่แฟดอ้าวไม่ทำไมน้องแฟดแต่พี่ไม่แฟดวะอ๋อนี่ไงพี่ลืมเหยียบ and the flat มาแล้วน้องโห พี่คือผู้นำเองนำไปตายเอ้ยไม่ใช่ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ฮะก็อยู่ช่อง Oat Survival ครับ วันนี้นะฮะพี่จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Escape the Bowling Alley นะฮะ Escape ก็คือหลบหนี Bowling ก็คือ Bowling นั่นเอง Alley ก็คือเหมือนแบบเหมือนบ้านอย่างนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ <laughs> โอเคครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะว่า จะรอดจากด่านนี้ไปได้ไหมนะฮะก็คือหลบหนีจากร้านโบว์ลิ่งนั่นเองนะฮะโอเค จะพร้อมแล้วไปเลยกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะเราก็มาเล่นโบว์ลิ่งก่อนเฮ้ยไม่ใช่ หรือว่าเล่นก่อน นี่อะโบว์ลิ่งเอ้ย เล่นได้ไหมโบว์ลิ่ง เฮ้ยผมเข้าแล้วผมออกไม่ได้อ้าวอ๋อเนี่ยวิธีการเล่นโบว์ลิ่งเย้ อ้าวแล้วไงต่อ อย่างนี้เหรอวิธีการเล่นอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะคือแบบนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ ต้องไปอย่างนี้นะทุกคน <laughs> อ๋อโอเคมาทางนี้นี่ไงมาแล้วโอ้โห งงเลย โดดข้ามไปนะทุกคน ต้องมีลาวาผมงงว่าทำไมมันจะต้องมีลาวาด้วยผมไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมแบบไอ้เข็มเนี่ยอ้าวโดนอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าดาบผมมันไปโดนลาวาเอ้ยโดนอีกแล้วเอาใหม่ใหม่อ๋อนี่ไงโดนตรงนี้เอาใหม่ใหม่เอ้ยเจ็บ เอาใหม่ดีๆแล้วดีๆแล้วนี่อย่างนี้อย่างนี้โอเคโอเคโอเคใจเย็นน้องน้องใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโหมีการเต้นเยาะเย้ยรอด้วย เอ้ยไปทางไหนดีอ๋อทางนี้นะ มันมีน้องน้องแบบช่วยนำเนี่ยทุกคน เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเล่นเองนะเราให้น้องนำอย่างเดียวพอไม่ต้องเล่นเองละ อีกหน่อยคือเราไม่ต้องมาเดินเองนะก็คือให้น้องเล่นรหัสพี่ไปเลยแล้วพี่ก็นั่งดูอย่างเดียว <laughs> ไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้ก็คือด่านโบลิ่งนะฮะผมก็งงเหมือนกันว่ามันเกี่ยวกับอะไรกับโบลิ่งตรงไหนนะฮะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเพลงนี้ก็ได้โบลิ่งในเชอร์กินไก่ไม่ใช่ ทำไมน้องมีแค่นี้เองอ่ะ 2-3 คน เอ้ยลาวาสีแดง น้องยืนไว้อะไรให้พี่5 ทีนะเมื่อกี้ อึ๊บโอเค เอ้ยเอ้ย เอาหนึ่งเอาหนึ่ง ผมดีๆแล้วเมื่อกี้คือสมาธิยังไอ้เนี่ย ยังไม่มาทุกคนอันนี้มาแล้ว เฮ้ยเอ้ายังโดนอีกเอ้าโดนอะไรอ่ะเฮ้ยเอาใหม่ใหม่ดีๆแล้วน้องรอแล้ว นี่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 ต้องให้เอาจริงนะเจ้า set point ไปเลยอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยระวังระวังตอนเดินก็ระวังนะทุกคน เดี๋ยวมันจะมีไม้อะไรยื่นออกมาแล้วเดี๋ยวว้ายงานเข้าแบบนี้เอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย โห เฮ้ยด่านนี้มันไม่ใช่เล่นๆเลยเนี่ย ทำไมนี่ออกมาก่อนเราถึงกระโดดข้ามไม่ได้ ไปโอเคสวย เราใช้เทคนิคการมองข้างเนี่ยจะได้เห็นระยะห่างของมันโอเคครับผ่านไปได้ละ set point ไปเลย ไปลุยกันต่อครับโอ้ อันนี้คือโรงงานโบลิ่งหรือโรงงานอะไรเนี่ยแม่งมีแบบสารเคมีลาวาให้ทุกคน น่าจะเป็นแบบเฮ้ย เอาลงมาอย่างนี้แล้วไง คืออะไรคือยังไง คือผมจะต้องตกลงไปตายใช่ไหมถึงจะถูกเอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวด่านนี้คืออะไรเนี่ยคือมันบั๊กหรือเปล่าเอาใหม่คือต้องโดดไปเลยนะเอาใหม่คือต้องโดดไปเลยห้ามรอห้ามรอเพราะว่าไอเนี่ยมันจะร่วงใช่ปะแบบเมื่อกี้เพราะมันร่วงมา เฮ้ย โอเคสวยครับโอ้โหเกือบละเดี๋ยวอันซ้ายมันจะร่วงทุกคน ห้ามหยุดห้ามหยุด no stop no stop ปา stop เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ระวังระวังไอ้เขียวๆระวังมันจะมาแบบมาเป็นระลอกระลอก จะโดนเราอาจจะเอื้อได้ฮะแบบน้องนะเมื่อกี้น้องเอื้อไปแล้วหนึ่งที โอเคมึงรีบแบบเอ้ยเกือบละครับ set point ไปเลยโอเคครับมาอันนี้ต่อเลย พี่ว่าจะโดดถึงไหมโอเคถึงนะน้องว่าถึงพี่ก็ว่าถึงนะ เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนบอลลิ่งนะชอบกินไก่ไปแล้วไงเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า ใหม่ๆดีๆแล้วผมตั้งใจเล่นละ ต้องมีสมาธินะ เฮ้ยเฮ้ย เอาง่ายๆรอโบลิ่งมันไปก่อนก็ได้โบลิ่งไม่ใช่บอลลิ่ง เอาใหม่ๆมึงรีบมึงโอเค โหแล้วทางมาเล็กแล้วไหนไหนเราจะต้องมาหลบโบลิ่งอีกอะ รอโบลิ่งไปก่อนก็ได้ โอเคไปได้ ต้องรีบเดิน <laughs> ต้องรีบเดินเป็นไงโบลิ่งมาแล้วเดี๋ยวเราร่วง โอ้ยยากค่อนข้างยากนะโบลิ่งเอ้ย ทางมันแคบนะทุกคนทำไม โอเค ไปแบบไปไกลไปปุ๊บโอเคปุ๊บโอเคเฮ้ยต้องรอโบลิ่งก่อนอย่างนี้ ยากนะทุกคนมันคือมันจะต้องแบบต้องรีบเดินอ่ะ แล้วก็ต้องแบบระวังโบลิ่งด้วยเห็นปะ รีบเดินเพื่อกระโดดทางซึ่งทางมันก็เล็กนะทุกคนไหมยาก เอาเรื่องอยู่ดัดทุกคนเอาแต่นี้เอ้ยเอาเรื่องก็ อื้อเข้าไปอื้อ โอเค มันไกลอะทุกคนต้องกระโดดแบบปลายๆแบบปลายๆของวัตถุเลยอะทุกคน วัตถุหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า object นั่นเองนะทุกคน แปลว่าวัตถุ อ้าวน้องหายไปไหนกันหมดอ่ะ อ๋อต้องกระโดดลงไปข้างล่าง เอ้ย อื้อนั่นไง อื้อไปหนึ่งดอก ผมลืมกระโดดนะ เอาใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วน้องเขาหายไปไหนกันหมดอ่ะ เอ้า เดี๋ยวนะ เอ้าแล้วน้องหายไปไหนกันหมดอ่ะ หรือว่าน้องกระโดดลงไปกันแล้ว เป็นไปได้ไหมทุกคนว่าน้องเขากระโดดลงไปกันหมดแล้ว อึ๊บ ฮึบ ฮึบ โอเค อยู่ตรงนี้นะผม โอเค อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ มาตรงนี้ อ๋อ <laughs> น้องยืนรอตรงนี้ฮะ เดี๋ยว จะไปดีไหมอ่ะทุกคน เดี๋ยวเดินเดินหาอะไรแถวนี้ โอเค ไปเลยก็ได้ เฮ้ย จะหลบตรงไหน อ๋อนี่ยังหลบต้องหลบข้างๆนะ ฮึบ หลบไปก่อน ไป เฮ้ย ต้องฝั่งซ้ายปะ ที่หลบมันอยู่ฝั่งซ้าย เฮ้ย เราจะถึงไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นิดเดียวเอง เรื่องมันเศร้า เอาใหม่ใหม่ดีๆละ ขวาก่อน เฮ้ย อย่าเพิ่งมา โอ้โห นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง ปุ๊บต้องออกเลย ต้องออกเลย ปึ๊บ ไป ต้องเดินแบบตรงๆไหมเพื่อแบบให้ความเร็วมันมาถึงพอนะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น โอ้โห อยากเดี๋ยวนะ แล้วหลบตรงนี้แล้วไปทางไหนต่อ ชิบหายทางนู้น <laughs> โทษ เดี๋ยวรอกันเพราะเราต้องไปทางนู้นนะทุกคน อยากโอ้โหนิดเดียว เอาไป เห็นว่าด่านนี้มันไม่ใช่ง่ายๆเพราะบางทีเข็บมันก็ไม่ได้ง่ายง่ายแบบเสมอไปนะทุกคน หลบก่อนหลบน้องมาน้องมา แล้วก็อย่าแลบตูดไปแม้แต่นิดเดียว ทางนี้ก่อนทางนี้แล้วก็ไปทางนู้นนะน่าจะใช่นะเพราะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ เฮ้ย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 น้องเอื้อ ไปเลย ดูเดี๋ยวผมจะผ่านไปได้ไหมนิดเดียว โอ้โหไม่พ้นเอาใหม่เอาใหม่อ๋อต้องฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเอาใหม่ <laughs> ยากด่านนี้ยากด้วยเอาใหม่ใหม่ใหม่ ด่านไอ้โบลิ่งชอบกินกล้วยเนี่ยยาก โอ้แล้วดูหน้าด้วยนะดูหน้าไอ้เลเซอร์ด้วยนะโอ้โหมันเยาะเย้ยมากเลยทุกคน ผมว่าผมต้องไปใต้นี้ก่อนแล้วค่อยมาทางนี้ เพราะถ้าเดินแนวเส้นทะแยงเนี่ยมันไกลกว่า แต่ตอนนี้เราเอาให้รอดไปจากตรงนี้ก่อน เฮ้ย <laughs> น้องดู <laughs> น้องก็เดินกันไป น้อง FC โอ้เรียบร้อยแตกสลายแล้วเอาใหม่ดีๆแล้ว เรียบร้อยเว้ยน้องคนนี้เขาไปได้ละเหมือนเขาจะไปได้ละใช่ปะ เรียบร้อยผ่านแล้วทุกคนในขณะที่พี่ยังอยู่ที่ด่านนี้อยู่เลย เฮ้ยนิดเดียวเองอะ เอาใหม่ มันเกิดอะไรขึ้นวะมันนิดเดียวเองอะแบบมันยากมากอะ เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมทุกคนมันนิดเดียวเองเนาะ ค่อยๆไปอะทุกคนช้าๆได้พาเล่มงามครับไม่ต้องรีบ สักชั่วโมงนึงอะนะทุกคนนั่งดูพี่สักชั่วโมงหนึ่งเล่นด่านนี้ เฮ้ยโอ้โหยังอีก พี่สับยังเอ้ย แป๊บนึงนะรอพี่เล่นด่านนี้สักชั่วโมงนึงนะน้องเดี๋ยวพี่ก็จะเสร็จแล้ว ดูพี่ขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะน้อง สมาธิเท่านั้น ที่จะทำให้เราผ่านด่านนี้ได้ ฮึบโอเค ไป โอเคอย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เองทุกคนไป save point ก่อน save point ก่อนเพื่อความปลอดภัย <laughs> เดี๋ยวถ้าตายอีกนะเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะโอเค save point ก่อน <laughs> ผมบอกเลยว่าด่านนี้น้องๆ FC อาจจะตามมายากหน่อยนะทุกคน ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้นะ แล้วน้องคนนี้ไม่เดินออกมา เอ๊ะหรือว่าเขาตาย โอเค งั้นเราไปกันต่อดีกว่าฮะผมโอเคโอ้ย ด่านนี้ก็เต็มไปด้วยโบลิ่งเลยแล้วกล่องพวกวัสดุอุปกรณ์ ทางนี้อ๋อนี่ต้องปีนนี่ขึ้นไปนะ ฮึบ ฮึบฮึบโอเคไม่น่าจะยากแล้วยากที่สุดน่าจะเป็นด่านเมื่อกี้แล้วแหละ โอเค set point ไปเลย โอ้ โบลิ่งโอเคเข้ามาปึ๊บ เฮ้ยทะลุมาเรียบร้อย หูยอันนี้มันก็เหมือนแบบพวกสายแลนสายอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ทุกคนอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เทคนิคการมองข้างไปเลยครับ ไงมันจะเห็นความแตกต่างนะระหว่าง พื้นที่นะ โอเคครับ เดี๋ยวแฟดชัวร์อ้าวไม่แฟดอ้าวไม่ทำไมน้องแฟดแต่พี่ไม่แฟดวะอ๋อนี่ไงพี่ลืมเหยียบ and the flat มาแล้วน้องโอ้พี่คือผู้นำเองนำไปตายเอ้ยไม่ใช่ เพื่อโอ้โห ต้องใช้ความคล่องแคล่วนะทุกคน ฮึบ ฮึบโอเค ผ่านมาเรียบร้อยฮะ น้องไอด้าคือหายไปเลยนะเมื่อกี้จากด่านไม่จากแฟดเมื่อกี้นี่คือหายไปเลยนะ โอเคครับผมไปกันต่อเลย เดี๋ยวนะไปทางไหนอะ นั่นสิไปทางไหนเอ้ยทางนี้หรือเปล่า อึ๊บไม่ใช่แล้วทางไหน เอ้าเราขึ้นมาแล้วคือไม่รู้ว่าไปทางไหน หรือว่าต้องกระโดดไปข้างล่าง ใช่ไหม งงอ๋อก็เลยไว้งั้นเหรอ อย่างนี้เหรอ อ๋อโอเคอย่างนี้นะอ้าวล่วง เมื่อกี้กระจกมันหลอกตามากเลยอ๋อต้องเดินมาอย่างนี้ไงโอ้โหแล้วต้องกระโดดไปงู้นเลยแล้วใครจะรู้เนี่ยเนาะ คือแบบ ด่านนี้คือมันไม่ใช่เล่นๆนะไม่ใช่ขี้ๆทุกคนมันเยี่ยวๆแล้ว เอ้ยต้องกระโดดข้ามอย่างนี้ไปปึ๊บโอเคอย่างงี้ ปึ๊บปึ๊บโอเคครับข้ามกล่อง Subscribe to SDS ซับอะไรไม่ซับเว้ย ซับน้ำตาไปแล้วกันตอนเนี้ย ปึ๊บเหยียบไปเลย ชิวๆครับปึ๊บ มองข้างดีกว่านี่เทคนิคการมองข้างไง จะเห็นระยะห่าง ของวัสดุอุปกรณ์นะทุกคน ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้น้อยเลยกับจ่าไม่ใช่ โอ้โหตอนนี้โอ้โหแล้วก็มาในพื้นที่ที่มันใหญ่มากนะมันใหญ่มากเลย ฮึบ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  ฮึบโหอันนี้คือแท่งอะไรไม่รู้เขียวๆเฮ้ย เหมือนกับ ลาวาสีเขียวเอ้ยใช่เปล่าวะ ขึ้นไปนี่ขึ้นไปบนนี้อ้าวเดี๋ยวขึ้นผิดเหลี่ยมอ้าวแล้วน้องเข้าไปได้ไงอ๋อนี่ไงเขาได้ นี่ว่าติดดาบติดดาบนี่งานเข้าทุกคน ฮึบฮึบฮึบโอเค ฮึบไปไปไป ฮึบ สวย เข้าไปนี้ อ๋อใช่ด้วย เห็นมันเป็นปล่องๆนะทุกคน โอเคครับชนะแล้วครับ เดี๋ยวลองเล่น skill เหมือนเดิมอะกระโดดยังอ้าวกระโดดไม่ได้ยังไม่ได้เหยียบนี่ยังเหยียบนี่ก่อนแล้วค่อยกระโดดไหมมันเขียนว่า jump jump ก็คือกระโดด speed ก็คือวิ่ง ก็เอาไอ้นี่ไปเทมเล่นสนุกสนานบันเทิงอ่ะ โอ้ I'm the Flash ว้าว ลงไป ปึ๊บ อันนี้คืออะไรเก็บเหรียญหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกัน ต้องเก็บเหรียญกันปะเนี่ยเก็บเหรียญนี่แล้วก็ได้เหรียญนะเหรียญก็คืออะไรก็คือเราผ่านด่านนี้มาได้นั่นเอง เก็บเหรียญเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะว่าเราผ่านด่านนี้มาได้แล้วโอเค ก็ผ่านมาแล้วฮะกับ map ที่มีชื่อว่า Escape The Bowling Alley นะฮะหลบหนีจากร้านโบว์ลิ่งนั่นเองนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งมีอะไรกดไปมาเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Oat Survival ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย มันมีน้องแบบช่วยนำเนี่ยพี่บน เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเล่นเองนะเราให้น้องนำอย่างเดียวพอไม่ต้องเล่นเองละ อีกหน่อยคือเราไม่ต้องไปเดินเองนะก็คือให้น้องเล่นรหัสพี่ไปเลยแล้วพี่ก็นั่งดูอย่างเดียว <laughs> ไม่ใช่ละ